ครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้เข้าครัวครับ ตัวนี้ต้มน้ำ ตัวนี้กระทะเฮาสิคั่วเครื่องนี่ครับ เมนูครับ เนี่ย ต้มอึ่งนี่ครับ ไข่แหน่บ่ไข่แหน่ครับ อ้วนแหน่บ่อ้วนแหน่ครับ ตัวนี้ผมต้มไว้แล้ว ต้มแล้วล้างคาวแล้ว ต้มน้ำเกลือแล้วครับ นี่ครับ ผัก ไอ้เครื่องเคียงที่เฮาสิคั่วครับ <coughs> ข่าครับ แล้วก็หัวหอมแดง หอมแดงทุบ พริกหน่วยครับ พริกสด แล้วก็กระเทียม ไอ้ตะไคร้ เนี่ย สิเอาพวกนี้มาคั่วไว้ครับ คั่วให้มันหอม เนี่ย คั่วเครื่อง แล้วก็ต้มน้ำทา ตัวนี้สิเป็นบักพริกทุบครับ บักพริกทุบ แล้วก็ใบบักกูด ใบบักกูดแห้ง ทั้งใบบักกูดสดครับ เนี่ย มันจะหอม เนี่ย ที่เด็ดเฮา ใบบักโมง สูตรเด็ดครับ เห็นหลายๆ คลิป หลายๆ ไอ้พ่อครัวเพิ่นต้มใส่ใบบักขาม มื้อนี้เฮาต้มใส่ใบบักโมง นี่ครับ ใส่ใบบักโมงส้มคือกัน นี่ครับ แล้วก็กะเพรา กะเพราต้องเป็นกะเพราบ้าน ใบน้อยๆ กะเพราแล้งนะครับ มันจะหอม แล้วก็ต้นหอมสดครับ เนี่ย ตัวนี้ใส่นำก้น มา คั่วก่อนครับ คั่วให้มันหอม ครับ คั่วเครื่องให้มันหอม ไฟขึ้นเบิ่งจักหน่อย ต้มน้ำ ครับ ขออนุญาตคั่วก่อนครับ เดี๋ยวตัดภาพมาตอนมัน อันนี้เลยครับ ได้ที่เลยครับ ให้มันใหม่ๆ นิดหน่อยครับ มันจะหอม เอาครับผม เอา นี่ครับ ใหม่ๆ นิดหน่อยครับ ได้ที่แล้วครับ เนี่ย น้ำก็เดือดแล้ว เอา มอดไฟก่อน เทใส่เลยครับ เนี่ย ใส่ไว้เลยครับ ครับ ใบบักกูดแห้งกับใบบักกูดดิบครับ พริกทุบ ทุบหยาบๆ ครับ ใส่เข้าไป หนักๆ เครื่องนะ เนี่ย นี่ครับ ใบบักโมง ใส่เข้าไป ความส้มมันออกครับ คันบ่ส้มก็จั่งว่ากันครับ เติมมะขามเปียกก็ได้ เดี๋ยวใส่ใบบักโมงก่อน ผมว่าใบบักโมงมันส้ม มันส้มนัวครับ มันส้มแซ่บ คือจั่งแกงเห็ดนะครับ เนี่ยเห็นบ่ เปลี่ยนสีแล้วครับ เนี่ย ปรุงกันครับบัด เกลือครับ บ่ต้องหลายครับ เพราะว่าตอนเราต้มอึ่งให้มันสุกนะครับ เราใส่เกลือหลายเติบแล้วครับ เดี๋ยวมันสิเค็ม แป้งนัวครับ เนี่ย แป๊บนึงครับ 1 ช้อนชาครับ สองครับ นี่ครับ จักสองเคิ่งครับ สองเคิ่งสามหมดละ แล้วแต่ใครถนัดครับ เรียบร้อยครับ แป้งนัว เนี่ย ปลาหน่อยนึงครับ สูตรไผสูตรมันครับ ความหอมหน่อยนึง อย่าใส่หลายครับ เค็มเกลืออยู่แล้ว ส่ำนี้ครับ เครื่องปรุงบ่มีหยังหลายครับ บ่มีหยังซับซ้อน อึ่งลงก่อนครับ เนี่ย ฮะ ลงไปเลย เลือกตัวไข่นะครับ เนี่ย ลองดูว่าไข่นี่ สุกแล้วครับผม ต้มไว้จนท้องแตกแล้ว แต่บ่ได้ถ่ายขั้นตอนตอนต้มให้เบิ่งครับ เนี่ย นี่ครับ อ้วนๆ เบิ่ง ไข่ท้องมันสีดำๆ ครับ อ้วนแน่ จ่อยแน่ครับ ไข่แน่ บ่ไข่แน่ครับ มันเป็นอึ่งคละไซส์ครับเนี่ย ผลแรกครับ เนี่ย เอา เด็ด ต้มโดนเติบครับ คันอยากให้มันพลอยๆ กระดูกเปื่อยๆ ส่ำนี้ครับ เครื่องปรุง อึ่งลง ปิดฝา ถ้าใส่ไอ้ใบกะเพรา ใบกะเพราแล้งนำก้นครับ เนี่ย ปิดฝา มาเบิ่งกันใหม่ครับผม ที่เหลือเฮาก็ นี่ครับ แพ็คใส่ตู้เย็นไว้ครับ ฟรีซไว้เลยครับ มันต้มสุกแล้วนะครับ เอาใส่ทั้งใบบักกูดทั้งตะไคร้ที่เฮาต้มใส่นะครับ นี่ ใส่ตู้เย็นไว้เลย ต้มกินมื้อใหม่บัด เอา ถ่าจะคาวครับผม จะมาเบิ่งหม้อกัน มาจอบเบิ่งครับ นี่ ของแท้ ของแท้ นี่ครับ โตมันสิสีเหี่ยวๆ เล็กน้อยครับ คันเฮาต้มล้างคาว คันเฮาต้มให้มันสุกก่อนหน้านี้ครับ ต้มเกลือหลายๆ แล้วก็ล้างน้ำออกครับ น้ำมันสิใสครับ น้ำมันสิบ่ขุ่น เบิ่งเห็นบ่ น้ำมันจะเป็นสีส้มใบบักโมงนะครับ เอ้ย เติมน้ำอีกบ่ เดี๋ยวนะ ชิมก่อน ชิมน้ำก่อน โอ้ย ส้ม ส้มดี บ่ต้องใส่มะขามเปียกแล้วครับ นัว เข้าท่าว่ะ เดี๋ยวเปิดไฟดู เนี่ย บ้า เดี๋ยว ถ่าจักหน่อยครับ ให้สีเปื่อยๆ กว่านี้ครับ มันจั่งพลอย กระดูกมันจั่งพลอย เนี่ย คันมันเปื่อยแล้วขามันสิอยากลอกๆ นะครับ แต่ถ่าจะคาวครับ เบิ่งหน้าตาสีสัน บ้า เข้าท่าเนาะบัด เดี๋ยวจะมา ตอนนี้ต้มไปประมาณ 20 นาทีครับ ถ่าอีกจักหน่อยครับ จัก 5 นาที 10 นาที อ่ะ จะมาตักกันครับผม มา ว้าว เดือดโอ้โห เนี่ย ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผัก ใบกะเพราแล้งครับ หอมๆ เนี่ย โปะเข้าไปเลย ต้นหอมครับ บางคนมันก็บ่ใส่ครับ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ผู้มัก ผู้อยากถือกลิ่นหอม นี่ครับ ได้อรรถรสครับ เนี่ย บ่ต้องอันนี้หลายครับ ใส่เข้าไปส่ำหนึ่งนี่ก็ปรุงเลยครับ กดๆ ลงแน่ครับ สีสันว่ะ มา เข้าท่า มา มาตักกันครับ ปิดไฟก่อนครับ เนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตเทก่อน เทสองมือครับ <laughs> หม้อใหญ่ครับ เดี๋ยว <coughs> เนี่ย ใส่ซ้ำอ่างใหญ่เลยครับ กินคาบเดียว มันจั่งแซ่บครับ อย่ากินพอสองรอบหรอกครับ เนี่ย มา ไปซิมกันครับ ยังไงครับผม เรียบร้อยแล้ว เนี่ย เบิ่ง ลูกใส่เลย เบิ่ง อ้วนๆ เบิ่งสิบีให้เบิ่ง ไข่อีหลีบ่ มันก็มีตัวจ่อยตัวไข่ครับ เออ ของแท้ เนี่ย เบิ่ง มีแจ่วนำครับ แจ่ว ถ้ามันบ่ส้มครับ เดี๋ยวแต่ลองเบิ่งก่อน บ่มีแต่แนวแจ่วคาวเนาะ ส้มก่อน ฮ้อน บาดคอดีแฮง บอกแล้วที่เด็ด ใบบักโมง เนี่ย ไข่อยู่ เบิ่ง มว่าสิมคำเดียวให้เบิ่ง แต่มันฮ้อน เข้าท่า โอ้ย ไข่ เนี่ย เทื่อแรกคือกัน เทื่อแรกที่กินอึ่งคือกันครับ บ่เคยกินเลยครับ บ่เคยต้ม บ่เคยเฮ็ด เบิ่งยูทูบเพิ่นคือกันครับ แต่สูตรผมก็คือใส่ใบบักโมงครับ บ่ได้ใส่ใบบักขามคือเพิ่น เบิ่ง น้อยๆ ครับ เบิ่ง โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน เบิ่งไข่ อย่าเพิ่งกินเด้อตากล้อง เบิ่ง ฮ้อนเลย ค่อย ค่อยดี ไป มาโตมาจริง เอาเป็นว่าต้มอึ่งสูตรใบบักโม ต่อจากนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิบก่อนครับ อาจสิบ่สุภาพต่อจากนี้ไป เอา ฝากไว้ครับ คันไผมักคลิปนี้จั่งใดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปของผม กดซับสไครบ์ แจ๋ว บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ